สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้มาบ้านปู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาหาโดนแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นคิดฮอดหลานแล้วว่าซั่น ปู่ก็แข็งแรงดีจ้า พี่น้องแม่ดาก็บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ แต่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ยังเป็นกำลังใจให้แม่ดาเสมอเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ป๊าดแม่นหน่ออิหยังมาเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ดอกไม้ดิเนาะ บ้านสวนคุณปู่พี่น้องจ๋ามาเที่ยวบ้านสวนมื้อนี้มากินข้าว พบญาติกัน ครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปี ของคุณปู่ซื้อเค้กมาให้เพิ่น โอ้ บักเชอรี่ ปีนี้ดอกเชอรี่ออกอยู่แต่ว่าหั้นบ่หลายปานใดพี่น้อง ดอกเชอรี่ดิเนี่ย เสาร์อาทิตย์จั่งซี้คนกลับมาบ้าน บ้านสวนกันก็มาตัดหญ้าตัดต้นไม้อะพี่น้องดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ พาไปเบิ่งดอกทิวลิปคุณปู่ เพิ่นปลูกไว้ ดอกทิวลิปกับต้นแอปเปิลอ้าแอปเปิลออกดอกคัก ปีนี้เป็นตาดกคักเนาะ นั่นน่ะ ดอกทิวลิป ดอกทิวลิป สวนเพิ่นบ่ทันได้ลงหยังจักแนวพี่น้อง อืม พู้นล่ะบ้านสวน สวยงามเป็นตาอยู่พี่น้อง พาไปเบิ่งดอกไอ้ แอปเปิล ต้นแอปเปิลนี่ ต้นแอปเปิล ดอกหลายหลาย เนี่ย จักสิติดบ่ มีคนดูแลก็บ่ติดแหล้ว ปู่เลาก็ ปลูกถิ้มๆขว้างๆไว้จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ดอกงามงามดอกเพิ่นแหม <laughs> หันมาใส่แม่นะ โอ้ รด รดน้ำต้นไม้ให้ยายดาแล้ว ให้ปู่แล้ว ทำวิดีโอนี่อ่ะ
ที่สาม โดนหนึ่งแต่ว่าต้องโดนห้า
ต้องโดนห้าเลยเหรอ พ่อไอดาซื้อเค้กวันเกิดมาให้ ปู่พี่น้องอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
Štěstí, milý Zdendo, hodně štěstí, zdraví.
Děkuju všem.
โอ้ยโดนหน้า
อะไรโดนย่าเหรอ <laughs> นอนหลับแล้ว
เออ ใครวะเนี่ย
กำลังออก
รา
ซากุระอยู่ไหนอะลูก ตรงนี้
อยู่นี่
กำลังสิออกดอก จุมๆดอกงามงามที่นี่ก็ได้เป็นดอกอีหยังบุ
แม่มันอยู่นู่น มันอยู่นู่น
โอ้ เสียงผู้ใดอยู่ทางเหนือพี่น้อง อะไรอยู่ไหนคะ
มันอยู่นู่นซากุระ
อ่าขึ้นไปเฮ็ดหยังล่ะวะ <laughs> ลงมาลงมาลูกน้อย
ลงได้
ลงได้บ่จ๊ะ
ที่นั่น
หนูขึ้นไปเฮ็ดหยังลูก
อยู่ได้เพราะว่ามันมีอันนั้น มันมี
พุ่นน่ะลมแห้งๆพุ่นน่ะ ลมเย็นน่ะขึ้นไปข้างบนนะลงมาลงมามันสิตก มันสิตกได้ลูกน้อย
ไม่เอา
โอ้ยบ่ลูกน้อยดอกพี่น้องเอ้ยลูก
ไม่เจ็บ
ลูกใหญ่แล้ว ขึ้นไปทั้งหุ่น ผู้เฒ่าเพิ่นพากันคุยกันซะแล้วแม่กับลูกเบื่อกับเรื่องมัน เลาะเล่นสวนถ่าพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่ากินไวน์เบิดจักว่าจักขวดสามขวดสี่ขวดแล้วพากันเมาแล้วมั้ง พากันเมาแล้วก็คุยกัน บ่เสร็จจักเที่ยลูกน้อยก็อยากกลับบ้านแล้ว
Tati, vrátíme se už.
<laughs> จับดีๆค่ะ จักขึ้นไปอีหยังเด้พี่น้องเบิ่งแหน่น้องไอดา <laughs> ลงได้บ่ล่ะขึ้นแล้ว <laughs> หือ
ไม่ได้แล้ว
ขึ้นแล้วโอ้ลงได้อยู่
ต้องไปตอนนั้นที่นั่นมันมีอีกหนึ่ง
เหรอ
แล้วก็ไปที่นั่นจะได้หัก
อุ้ยไม่โอ้ยของต้นไม้ คุณปู่จะตีตายแล้ว
ที่นี่ดี
เออนอนอยู่บนนั้นก็ได้คืนนี้นอนอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวแม่กลับบ้านกับพ่อ <laughs>
ตะวันมันกวนหน้าหนูเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะลูก
ตะวันมันกวนหน้าหนู
เหรอ มันตามไปทุกที่เลยเหรอ
อืมใช่ที่นั่นเนี่ยที่นี่ไม่ไม่มีเลย
โอ้ยตะเว้นแท่งตาพี่น้อง
ที่นี่
ตะวันมันกวนหน้าหนูว่าซั่น <laughs> ลงมาลูกหลานลงมา
ไม่เอาปุโนซีนครับ
อ๋อโอเคจะอยู่บนนั้นเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ
บอก
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
ไม่บอกพ่อเราต้องกลับ
ขากลับมาแวะอั่นจอดชมดอกอั่นซากุระพี่น้องข้างทางงามงามเห็นมันงามเลยบอกพลอยได้จอดให้พี่น้อง ทางพี่ว่าทันได้โรยเด้พี่น้อง มันหนาวมันเย็นก็ไอ้ทางในเมืองเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านไม่ได้อยู่ทางบ้านปู่อยู่มันสิอยู่ใกล้เขาอากาศมันเย็น มันก็เลยบานซ่าก็หมู่งามงามพี่น้องจ๋าไม่ได้เห็นบ่ได้สะออน โอ้ยสมงามแท้พี่น้องสะออนนำแม่ดาเบิ่งแหน่พี่น้องจ๋างามคักงามแน่โอ้ยเนาะพ่ออีแม่สิแม่นเกิดมางามคักแท้น้อดอกไม้เอ้ยเนี่ยพุ่นน่ะพี่น้องแม่นเบิดฮอดบ้านเรียบร้อยพี่น้อง ไปแวะอั่นมัดโคมาได้อั่นปลาซิวอ่าวมาถุงบักใหญ่หนึ่งพี่น้องแม่ดาสิเอามาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็คลุกรสดี ตากแดดจักแดดหนึ่งเนาะพี่น้องเรามาทอดกรอบๆพี่น้องแซ่บแซ่บแม่ดาเคยซื้อมาเทื่อหนึ่งแล้ว เสร็จแล้วก็สิลงสวนไปเบิ่งไอ้นี่ ไปรดน้ำมะเขือเทศก่อนพี่น้องจักเป็นจั่งใดดอก ฝนตกมาสองมื้อติดกันก็คือสิงามอยู่ดอกแม่ดาสิไปหาผักเคลใสมาปลูกเนาะพี่น้องเอ้ยเพาะก็ได้ขึ้นแค่สองต้นสามต้นหนึ่งเพาะยากยากผักเคลแม่พี่น้องนี่พี่น้องงามงามปลาซิวอ่าวแคลเซียมอย่างดีป๊าดพี่น้องเบิ่งดอกฟันสิงโต บานสวยงามคักแม่ดาจงไว้ให้มันขยายพันธุ์หลายๆพี่น้องไว้ถ้ากิน ในสวนตัวเองปลอดภัยที่สุดพุ่นน่ะ เต็มเลยเบิ่งหมากหมากกูดเบอร์รี่แม่ดาหมู่พี่น้องหน่วยน้อยย่อยซ้ำสะเลยพุ่นน่ะโอ้ยสิติดบ่เนาะโอ้ยนี่ฝนตกสองมื้อติดกัน สวยงามคักเลยพี่น้องเบิ่ง น่ะ สตรอเบอรี่ก็ออกดอก อุ้ยคือแม่คือมีแมงขึ้นกินเต็มจั่งซั้น อืม มะเขือเทศแม่ดา มื้อนี้แดด สิรดน้ำก่อนพี่น้องฝนตก มาก็พอเปียกอยู่แต่ว่ามื้อนี้แห้งแล้ว แห้งไวนะพี่น้องเพราะว่าบ่ตกโดนป๊าดเถอะ พี่น้องเบิ่งแหน่ เห็ด เห็ดตายเบื่อขึ้นจนว่า เอ้ย จนว่าดำเบิดแล้วพี่น้องเบิ่ง อืม เห็ดทั้งนั้นเลยพี่น้องพุ่น เป็นดำถิ่มเบิดแล้ว อืม ขึ้นหม้องเก่าเลยเห็ดพุ่นน่ะ เห็ดทั้งนั้นเลยพุ่นน่ะ โอ้ย จะแม่นงามแท้เนาะ พี่น้องอัน ต้นหญ้าผักกะแตนแม่ดาเบิ่ง แม่ว่าสิแม่ดาว่าสิถอนหญ้าออกมันบ่แม่นเดะพี่น้องอันนี้มันเป็นอั่น ต้นอิหยังก่อนเนี่ย ผักเสี้ยนพี่น้องผักเสี้ยนน้อยกำลังปลูงเต็มเลย เบิ่งอันนี้โอ้ย หญ้าผักกะแตน นึกว่าสิตายบ่ตายพี่น้อง เพิ่นน่ะงามคักงามแน่ ดอกฟันสิงโต เบิ่งเห็ดก่อนั่น ปาดเห็ดตายเบื่อ ขึ้นบักอย่างคักเลยพุ่นพุ่น เต็มเลย ดอกฟันสิงโตแม่ดาเต็มเลยพี่น้องพุ่น เพิ่นสิเกิดปีหน้าให้เปิดหลายๆเก็บกินเนาะพี่น้องเนาะเป็นยา กอนี้หางงามคัก ฟันสิงโตแม่ดา ในกระถางจงไว้เลยพี่น้อง นี่ กูดเบอร์รี่แม่พี่น้องย่อยซ้ำสะอยู่ นี่มันสิแม่นผักหนามอีหลีแหละพี่น้องแม่ดาจงไว้เห็นบ่นี่มันเป็นแล้ว ตอนนั้นอ่อนบ่เห็นหนามตอนนี้เห็นหนามแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ แต่แม่ดาบ่เคยกินบ่กินดอกพี่น้อง สิเบิ่งดอกมันซะก่อนว่ามันเป็นดอกสีม่วงบ่ถ้าเป็นดอกสีม่วงเพิ่นเอามาเฮ็ด อั่น ยาขายอยู่พี่น้อง แต่แม่ดาบ่มั่นใจเพราะว่าบ่เคยกินบ่เคยเก็บ อืม อืม กูดเบอร์รี่ พุ่นน่ะ ย่อยซ้ำสะเลยพุ่น หน่วยใหญ่แน่แหละเด้อพี่น้อง แม่ดาสะออนดอกฟันสิงโตตอนเหลืองๆก็งามตอนมันแก่ขาวแล้วก็งามงามพี่น้อง เม็ดมันที่อยู่ข้างใน อีกจักหน่อยมันก็สิปลิวหล่นลงเบิดก็เกิดนำหมู่นี้แหละพี่น้องจ้าไว้จะเก็บกินเนาะพาสิไปเบิ่งอันนี้ ผักแพรวผักแพรวต้นใหญ่แล้วพี่น้องเบิ่ง ผักแพรวแตกออกต้นใหญ่แล้ว ดอกกุหลาบก็เริ่มเขียวแล้วต้นกุหลาบ ต้นกุหลาบ เขียวแล้วเบิ่งพี่น้อง ผักแพรวแม่ดาใหญ่มาก แม่ดาตัดยอดออกแล้ว เขียวงามเขียวงามพี่น้องเบิ่ง ยังคือเก่าบ่ตายเด้อพี่น้องใหญ่มากก็ได้จะเป็นทนคักนี่ อืม มีต้นนี้ล่ะ ต้นนี้คือสิบ่ยังดอกแม่ดาว่านี่ ต้นนี้มันจะเป็นตาย ต้นสีม่วงนี่ก็ยังอยู่ แต่บ่งามละพี่น้องมาหาไม้มาปลูกเสริมไว้ พื้นที่ว่างอยู่สองแปลงพู้นแปลงฝั่งพู้น อันนี้เป็นผักแพรวพี่น้องผักแพรวแม่ดาซื้อมากินแล้ว แม่ดาเอาไปอั่น ชำกับน้ำไว้ไหมพี่น้องมันออกหากขาวเต็มแม่ดาก็เลยมาปลูกลองเบิ่งมันสิติดบ่พี่น้องเป็นตาติดอยู่เด้พี่น้อง นั่นน่ะบ่เหี่ยวเลย นี่แม่ดาจะมาเบิ่งผักเคลแม่ดาพี่น้องแม่ดาเพาะ ห่อหนึ่งพี่น้องได้แค่นี้อันนี้อันนี้เพาะใหม่อีกเด้นี่พี่น้อง ของก็ได้นี่ตายเบิดคือเก่าเพาะใหม่ก็ได้ของเอามานี่ ได้หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นพี่น้องเพาะใหม่ จักว่าสิยั่งหรือบ่ยั่งเนี่ยเป็นตาสิรอดหรือบ่รอดพี่น้องเนี่ย แม่ดาเพิ่งเคยเพาะครั้งแรก อันนี้คือรอบแรก ที่เพาะก่อนหมู่เลยนี่อันนี้เกือบ จะสองเดือนแล้วเด้พี่น้องเดือนเดือนครึ่งแล้วเนี่ยเดือน สาม เอ เดือนเท่าใดมื้อเนี่ยสิบสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดมื้อเนี่ย เขาก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องย่างสองต้นที่งามที่สุดเลยนี่งามคักงามแน่นี่ เพราะว่าปีนี้แม่ดากะว่าแม่ดาสิปลูกผักเคลหลายๆนะพี่น้องปลูกไอ้ มันทนดีพี่น้องเก็บกินจนว่าเบิดหนาวหิมะตกมันก็ยังออกเสยอยู่นะแม่ดาก็เลย สิปลูกเคลหลายแต่ว่าเพาะถุง ถุงหนึ่งถ้ามันได้เบิดสุต้นนะพี่น้องปลูกสามแปลงก็บ่เบิดแต่นี่มันบ่ได้พี่น้องจ๋ามันตายเบิด นี่ย่างสองต้นงามงามพี่น้องมึง โอ้ยสิได้ไปซื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เพาะบ่ทันแล้วล่ะบัดนี้เบิดเวลาเพาะแล้ว สิไปซื้อเพิ่น แล้วก็หายากยากที่ต้นเคลที่บางร้าน เคยเห็นอยู่ร้านเดียวน่ะ ที่ทางที่แม่ได้ไปเก็บ ผักกระเทียมป่าน่ะพี่น้อง ตอนนี้โทรไปถามเพิ่นแล้วอาทิตย์ที่แล้วเพิ่นบอกว่ายังบ่ทันมายังบ่ทันได้ เอามาส่งแต่ว่าเพาะแล้วว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิไปสิโทรไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง สิเอามาเพาะไว้แต่กินพี่น้องเอ้ยแม่ดามักกิน ผักแพรวก็ คือสิติดอยู่ดอกพี่น้อง นี่ ปีนี้ผักปังพี่น้องเบิ่งผักปังยังต้นเดียว มันแม่นยังต้นเดียวที่พี่น้องขึ้นแค่ต้นเดียวแค่นั้นนี่นี่ผักปังแม่ดา อันนี้เป็นกะเพราฝรั่ง นี่อีกต้นหนึ่งกำลังขึ้นนี่นี่นี่ผักปังนี่ เพาะจนว่าจักว่าสิเข้าสองเดือนแล้ว ปีนี้เพาะอีหยังยากยากแม่ดานี่ อันนี้คือไอ้มะเขือเทศ เขือเทศเด้อพี่น้องนี่ขึ้นเองงามงาม ที่แม่ดาเอาดินที่ ดินที่แม่ดาไปหมักไว้อยู่สวนนะพี่น้องเอามาปลูกเนี่ย เวลาแม่ดาเก็บไอ้ มะเขือเทศไปถิ่มอยู่ในหั่นเนาะพี่น้องเนาะถิ่มให้มันเป็นปุ๋ยนะ มันก็เลย เวลาเอามาเอาดินมาใส่จังซี่ขึ้นเต็มเลยพี่น้องมะเขือเทศแม่ดามึง เพาะง่ายที่สุดมันมะเขือเทศพี่น้อง